เอาหน้าเสร็จพ่อเสร็จแม่จับประหารชีวิตเดี๋ยวนี้เลยเพคะหม่อมฉันยื่นพระแสงอาถาให้
ใจเย็นๆลูก อ้าว ไปทำยี่หวาทำไม
เออ
ผมฉันไม่ชอบมัน
อ้าวตอนแรกยังรักอยู่เลย
ที่ อืม
เจริญสุขเถิดจ้าแม่สาวน้อย
จ้า
หนูชื่อว่าอันใด
แต่ชื่อดำดง
ข้าพเจ้าองค์จอมกษัตริย์ปิ่นสุวรรณไม่ทราบว่าหนูน้อยดำดงมาตามหาใครหรือว่ามาทำอะไร
มาหาแฟนน่ะ
มาหาคนรักเหรอลูก ในสถานที่นี้ข้าพเจ้าต้องรู้จักดีคนรักของดำดงชื่ออะไร
ใช่เลย มัศวิน
เฮ้ย นี่คู่มันมัศวิน โอ้โห
โอ้โห
ทุกอย่างต้องมีเหตุผลและความจริง
ไม่อยากอวดเลย
หนูกล่าวอะไร
เป็นอะไร มึงเป็นอะไร
เหม็นใช่ไหมแม่
ทุกคนอยู่ในความสงบ หนูกล่าวอันใดต้องมีเหตุผลมีสิ่งใดมายืนยัน
นี่
ว่าแต่แล้ว
ข้าพเจ้าต้องรู้ความจริงให้ได้ทหาร
รับได้กล่าว
นำตัวองค์ราชบุตรมัสวินขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าโดยด่วน
บอกตัวเจ้าชายมัสวินสู่บัลลังก์ตั้งทอง
นั่งตรงนี้ดีกว่า
เอา อุ้ยเฮีย ตกใจเวน
เป็นอย่างไรบ้างมัสวิน การประพาสป่าครั้งนี้ มีความสุขหรือไม่
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ครับ
ลูกคงจะมีความสุข เสียจนลืมอะไรไปบางอย่างกระมัง
ครับ
สิ่งใดพระเจ้าค่ะ
เพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้ มีหญิงสาวผู้หนึ่งที่น่าสงสาร เขาเดินทางมาตามหาคนรัก ดำดง ตามสบายลูก
ขอบคุณสำหรับเจ๊ดงนะครับจากสะพานหิน ที่ให้รางวัลกับน้องนุนะครับ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วยพิจารณาทีสิลูกดำดง
จ้ะ
ว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวินคนรักที่ดำดงตามหาหรือเปล่าลูก
เอาแล้ว
ปิดตาด้วย สองอันตาหวานมาก
หวานมาก
เธอจะไปอยู่คงไงดูมันทุ่งหัวใจบางแหวงเธอจะทำยังไงพี่มันไว้มีเคยขึ้นเทกูเธออาเจม ลืมไม่เทงกูบังแม่งไอเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอเทงฮักคอฮักคอไอเทงฮักคอฮักคอไอเทง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮักคอฮักคอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮักคอไอเทง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ้ตั้นดูสิ
อะไรเนี่ย
คอหัก
นี่มึงใครเนี่ยมาสิงร่างพี่กูทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ ก็เพลงนี้ไง
เพลงอะไรอ่ะ
ฮักคอไอเทง
ทำไมหนูร้องอย่างนี้ล่ะลูกดำดง
อ๋อ นี่ร้องนี่เป็นแดนเซอร์เหรอ
ไม่ใช่มันได้ยินไม่ได้ไง
ได้ยินไม่ได้
โอ้
ใช่
ถ้าได้ยินเป็นอย่างนี้เอางี้เพลงนี้ไม่เอาได้ไหม
ทำไม อ๋อ
เจ้าเขาปวดคอ
มาอ๋อขออภัย
เอาเพลงอื่นช้าๆเออ
เอาเพลงหวานหวานได้ไหม หวานหวานอ่ะ
หวานหวาน
เพลงที่หนูโชว์เสียงอ่ะ
แบ กรักดีกว่าแบกรักหวานหวานแบกรักแบกรัก
เออ เนี่ย
เออนี่เพลงนี้ดีกว่า
ใช่ให้หวานหวาน
หวานหวาน
แบบนี้กระดูกคอจะได้ไม่เคลื่อน
วัด ให้หวานเหมือนอะไรเหมือนอะไร ให้หวาน
มันหวาน
เออหวานระหว่างตาเพลงกับตาอะไรหวานกว่ากัน
เนี่ยหน้าหวาน ให้หนูโชว์เสียงหน่อยนะ
อ้าว เออ ได้คีย์นี้ได้
จะมาอยู่กรุงไอ้หนุ่มมันทุง หัวใจ วังเวง เธอทำอะไร ที่เว้นไว้ไม่เคยขึ้นแทน
ก็เศร้าด้วย
กลัวเธอ ลืมเงินแน่
อือหือแม่คุณนะ
กลัวเธอลืมไอ้แดงบานแทง
โอ้โห
ไอ้แดง โอ้ เฮ้โอ้ เฮ้โอ้ไอ้แดง โอ้ โอ้ไอ้แดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยว
โอ้
ลูกกูโยกโยกอย่างหน้าหวานเลยเห็นไหมเนี่ย
โยกไปพม่าเลย
โอ้โห
เพลงช้าก็ไม่ได้เพลงก็ไม่ได้
หวานตามเสียงตามเพลงเลยแม่คุณเอ้ย
เออ ชอบไหมแม่ชอบไหมหาไหมพี่นุ่น
จ๋า
ฮะ
พี่เติ้ลด้วยไปเลย
พี่เติ้ลด้วยเอ้า
จะเสยผมทำไมอ่ะ
คนตั้นนี่เขาชอบซื้อของกินให้กันเนาะ เนาะ
ก็ถือซะว่าเป็นน้ำใจ
เต็มเลยจากของกินนั่นนะ
เต็มเลยจ้าลูก
ขอบคุณมากครับ
พี่นุครับ
นะครับ
คือไอ้ดิง คือไอ้ดิงคือ
โอ้ย
ไม่หักเลย
จะไม่ต้องร้องเพลงนี้แล้ว
ทำไมหนูร้องเพลงนี้เลยล่ะจ๊ะ
ข้าปวดคอ
ไปนครเลยจ๊ะ
เจ้าตามหาข้า มีอะไรหรือเปล่า
ตามหาเพราะว่าเป็นแฟนกันนะจ๊ะ
ขอปีหน่อย
ผมเองหน่อยจ้ะ
เจ้าตามข้ามาถึงในเมือง เจ้ามีอะไรหรือเปล่า เจ้าตามหาข้าทำไม
ไม่มีจ้ะ โอ้ยเต้น กูร้องไห้ไม่ออกเดี๋ยวเนี่ยพี่ ทำไมไม่เป่าไม่เศร้าเลยน้ำตาหนูไม่ไหลแล้วน่ะ
มือปีใหม่เพิ่งมาวันนี้
พี่เป่าได้ไหมพี่เป่าได้ไหม แต่
อะ
พี่รบกวนที
ว่า
มันเป็นฉากเศร้าเดี๋ยวพี่จะต้องร้องไห้
inner ทำไงอะ
ไป เป่าปีพี่ทีไป
ไปช่วยทีไป
เดี๋ยวพี่ไปเอาให้ พี่ไปเอาให้น้องนั่งนี่แหละเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
ไปรู้มาตอนไหนกูเป่าปีเป็นวะ
นี่เจะมีความสามารถถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ก็พอได้ไม่ใช่ว่าตอน
มองไม่เห็นสายตาสั้น
อยู่ กรมไม่ได้ตอนเอาไปแล้ว เยอะมาเลยนะ ไม่รู้ระหว่างลิ้นปีกับปีอะไรเก่ากว่ากันโอ้โห
เช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อนอ่ะ
ชุ่มมาเลย
เขาล้างน้ำมาให้หรือเปล่า
ใช่ล้าง
น้ำเปล่า
น้ำลาย
น้ำเปล่าบริสุทธิ์สิ
เอาแหละตั้งใจเล่นลิเกนะ เติ้ลขอ
<coughs> ได้
โศกเลยนะ
โอเคพอ3 2 action แล้วก็เอาเลย
ดำดง ข้าไม่รู้ว่าเจ้า มาตามหาข้าทำไม
ไปเลยไปเลยเริ่มเลยน้องเริ่มเลย
วังหลวงแห่งนี้ มันไม่ใช่ที่ของเจ้า แต่เจ้ามาตามหาข้า ข้าไม่เข้าใจเจ้าเลย มาบอกว่าข้าคือคนรักของเจ้า
เด็ดต่อไปประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
เจ้าบอกว่าข้าคือคนรักของเจ้าเหรอ
จะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเติ้ล ลูดอะไรขนาดนั้นล่ะ
รีด
ลีดปีเลยเหรอ
ปี
คุณพระช่วย
อันนี้มัน อันนี้ส่วนตัว
เคยได้ยินแต่ลีดกีตาร์
ฮะ
เคยได้ยินแต่ลีดกีตาร์
ปีก็รีดได้มันนั่นความสุด
สุดยอดจริงๆเลยเชียว
ดำดง
จำได้เลย
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน ว่าข้าคือคนรักของเจ้า
นี่แหละ มาแล้วน้ำตากูมาแล้ว มาแล้วน้ำตากูไหลพากเลย
โอ้โห
ดีมากน้อง
อ้าว เติ้ลเป็นอะไร เป็นอะไรไม่ใช่ไหม
หมดลม
หมดลม
โอ้ย มันเป่าไม่ได้แล้วจ้ะ
อ่ะเอาปีมันนี่ไปอ่ะ
เอาอันเล็กๆไหม
ขอ เอาปีส่วนตัวได้ไหม
เออไปเอามา
มันปิด
เอาให้มัน โศกกว่านี้ได้ไหมมันไม่มีสมาธิเลยว่ะ
เอาได้ แป๊บหนึ่ง
มัน
แป๊บหนึ่ง อ่ะพอได้แล้ว
ได้ไหมมีไหมเติ้ล
นี่อันนี้ปีส่วนตัว
เออ เอานี่
อันนี้นะ
เอานี่ดีกว่า
เออ
เออ
เอา
5 4 3 2 action
โอเค อันยังไง เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหหนักเลย
เฮ้ย ไอเติ้ล
ไม่
มึงนี่ไม่ได้เรื่องเลย
ทำไมอ่ะ
เป่าปีมึงเป่าไม่เพาะเลย
ก็มันเป็นไอ้นี่
มึงเป่าได้ไหม
ไม่เข้าอะไร
ถ้าเป่าไม่ได้นะมึงออกไปเลย
เออ เอา เออ
มันมีคนที่เป่าได้
ใครเปล่า ใครอ่ะ
ดำดง
ไม่เอา
ไม่เอาก่อนเลย ยังไม่หมดประโยคเลยลูก
ไม่ ไม่เอา ไม่เอา
ดำดง
ไม่เอา ไม่ได้
ดำดง เจ้าคือหนูน้อยมหัศจรรย์เลยนะ
ไม่ได้
เจ้าต้องทำได้ทุกอย่าง
ดำดงทำได้ทุกอย่าง
เอาไม่เป็น
เจ้าทำได้ทุกอย่างเลยนะ
ไม่ได้ ทำไม่เป็น
แค่ปีแค่นี้เจ้าเป่าไม่ได้เหรอ
ไม่
ทำไม
ตัว
เดี๋ยวบอกก่อนเมื่อกี้ไม่ใช่ก็เนี่ยดูเนี่ยดูตรงนี้เนี่ยนะเป่าเขาเป่าตรงนี้เนี่ย
เจ้าเป่าได้ไหมเนี่ย
ไม่
เป่าเป่า
เจ้าเป็นอะไรดำดง
เป่าไปไหมเนี่ยเป่าได้ไหมเนี่ย
ถ้าไม่ได้นะมันมีคนเป่าได้
ไม่ได้
ใครอ่ะ
อ่ะลุงโจ้
โอ้ย
เนี่ยเขาแก่วิชา
ศิลปินของเราต้องทำได้ทุกอย่างครับ
อย่าเล่นกับพ่อแบบนี้สิลูก
แก่วิชาแล้วเอาเถอะ
เอาตัวนั้นมาได้ไหมลูก
เอาเถอะ
เดี๋ยว เป่าเดี๋ยวเอา
เอามานี่เอามานี่
ลุง อย่าเพิ่ง
เอามานี่
ลุงโจ้
เอ้
อะไร
ย
สปิริตในการแสดง
ปล่อยพ่อสิลูก ปล่อยพ่อได้ไหม
ผมบอกว่าทำได้ก็ต้องทำได้
ปล่อยพ่อ อุ้ยคุณพระคุณเจ้า ปากกูจะขาดไหมเนี่ย
ท่านอะ จะให้คนนู้นคนนี้เป่าอ่ะท่านลองลองที่
มันก็แค่ไอ้เติ้ล
ท่านมหัศจรรย์นักหนาท่านทำดิ
เออ ใช่
ตอบตามตรงก่อนลูก เราเป็นสุภาพบุรุษตอบผู้หญิงเขาก่อน อ้าวไป นี่ โอ้โหพลังไปไง
ผมพอเป่าได้
จริงๆ
แต่ขอเบิกลิ้นปี่ใหม่หน่อยครับ
แล้วทำไมจะไม่ให้พ่อเบิกบ้างล่ะโธ่
เขามีอันเดียว เขามี อ้าวมีลิ้นปีใหม่เหรอ
มีดิ
ลำดง
พี่ไม่ต้องเป่าต่อแล้วเด้อไอ้เติ้ลมัน
ตอน
อมเข้าไปละ
ไม่ใช่
ไม่ต้อง
แล้วมีลิ้นปีใหม่เหรอ ตอนมึงหยิบมาเนี่ยอันใหม่อันเก่า
เขา อันไหน อันเก่า แต่พี่ที่เขาใช้อยู่เขาใช้อันใหม่
อ๋อ แล้วกู
อันเก่านี่ไม่ใช่พี่คนนี้
ใครอ่ะ
โจ๊ะ
นี่ปีโจ้เหรอ
โจ๊ะมันเอาไปเป่าเล่น
ปีโจ้จริงป่ะเนี่ย กูถึงว่าทำไมเสียงปีมันเหมือนเสียงโจ้เลย
เอาแหละดำดง
ไม่ต้องเอาแหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มึงไม่ได้เป่า อะไรเป็นอะไร
ไอ้โจ้
เออมันจะไปร้องมันทำไมหรอก
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
นี่เด้แหวน
นี่มันแหวนของข้ามัสวินจริงๆด้วย
ใช่
มันไปอยู่ที่เจ้าได้ยังไง
ก็เอาให้อะ ไม่เอาให้มันจะอยู่ได้ยังไงอะ
ข้าไม่ได้ให้เจ้า
ให้ดิถ้าไม่ให้มันจะอยู่ได้ยังไงมันอยู่ในนิ้วมาตั้งแต่แรกแล้ว
ข้าไม่ได้ให้
พิเศษนักก็เป่าเองเลย ปีนั่นน่ะ
ใครเปิดประตูอ่ะ
มันอม
เฮ้ย มึงไปนั่งอะไรเนี่ย
ลองดูเสียงเหมือนไอ้โจ้ไหมเหมือนโจ้จริงนะ
แหวนวงนี้ข้าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าไปอยู่ที่เจ้าได้ยังไง แต่เจ้าฟังไว้ให้ดีนะ แหวนวงนี้ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่ง นั่นคืออินทิรา ในชาตินี้ ผู้หญิงที่ฉันจะรัก คืออินทิราเท่านั้นไม่ใช่เจ้าดำดง
โอ้ อย่าเป็ดอ่ะ โอ้
ไก่
อย่าเป็ดเลย อย่าเป็ดเลย
จำไว้ดำดง
จ้ะ
ขอกูขอคืนนะ สู้ๆไปบ๊ายบาย
มีอันนี้เว้ย มีอันนี้
ครั้งนี้ก็เช่นกัน
เอามา
เก็บไว้กินเถอะลูก
โอเค
พ่อรู้นะ ทั้งในสายตา ที่พ่อได้มองดำดง ลึกเข้าไปถึงหัวใจ ดำดงเป็นคน ดำดงเป็นมนุษย์ มนุษย์ย่อมมีความรู้สึก รัก โลภโกรธหลง หนูมีทั้งความสุข หนูมีทั้งความทุกข์อยู่ภายในใจ แต่ด้วยความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ด้วยภาระหน้าที่ พ่อเองต้องขอชื่นชมนะลูก หนูผ่านเรื่องราว ที่มันทำร้าย ทั้งร่างกายและจิตใจ ด้วยความแข็งแกร่งตามแบบฉบับของดำดง อีกทั้งหนูยังเป็นตัวอย่างที่ดี สู้ทำงานหนัก เลี้ยงดูพ่อและแม่และครอบครัว หนูรู้ไหมลูก บางคนนะลูก ทำงานหนัก เหน็ดเหนื่อยกับชีวิต ไม่มีที่พึ่งทางใจ ไม่มีพ่อและแม่อยู่ข้างกาย เพียงได้แต่จุดธูปเฝ้าคิดถึง วันนี้หนูโชคดีแค่ไหน ที่มีทุกคนรักดำดง ไม่ว่าดำดงจะไปที่ใด ก็มีหน้าที่คอยส่งความสุข มีหน้าที่คอยสร้างรอยยิ้ม นับตั้งแต่บ้านบารมี ได้มีดำดงเข้ามาอยู่ในทีมงาน หนูเปรียบเสมือนเพชรที่เลอค่า หนูเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ให้ไออุ่น อีกทั้งให้ร่มเงา วันนี้จะพิสูจน์กันให้ทุกคนได้เห็น ว่าความรักของพวกเรา ไม่ต้องบอกให้ทุกคนได้รับรู้ เวลาทุกข์ เราจะจับมือกันร้องไห้ เวลาที่เราสุข เราจะร่วม หัวเราะไปด้วยกัน เพราะบ้านบารมีและ FC ทั่วประเทศจะเป็นกำแพงความรักให้กับดำดงตลอดไปลูก ขอให้ความดีความเมตตาอยู่คู่กับดำดง ขอให้อยู่คู่กับบ้านบารมีตลอดไป พวกเราจะสร้างแต่ความดี สร้างผลงานที่ถูกตาและถูกใจของ FC ทั่วประเทศตลอดไปครับ
ส่งเสียงให้เป็น